ค่ะพาไปดูในเรื่องของการผ่อนคลายหลังจากมาตรการโควิด สิบเก้า ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันลดลงในส่วนของเทศบาลนครยะลาหลายๆกิจกรรมค่ะก็สามารถที่จะดำเนินการภายใต้มาตรการโควิด สิบเก้า นะคะได้แล้ว ซึ่งในส่วนของชาวชวาวงศ์ค่ะก็คึกคักนะคะซ้อมนกเตรียมพร้อมค่ะที่จะแข่งขันงานนกเขาชวาเสียงเทศบาลที่จะมาถึงนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศบริเวณสนามในพื้นที่ย่านตลาดเก่ายะลาทางชุมชนตลาดเก่าที่ร่วมกันแข่งขันแล้วก็ซ้อมนกเขาชวาเสียงค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมนกลงทำการแข่งขันภายในงานมหกรรมการแข่งขันนกเขาเสียง ซึ่งการซ้อมนกครั้งนี้ค่ะมีบรรดาชาวชวาวงศ์นำนกเขามาร่วมฝึกซ้อมกันอย่างคึกคัก โดยบอกว่านกเนี่ยไม่ได้ซ้อมในสนามแข่งขันมานานแล้วติดในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหนัก ต้องนำมาลงสนามซ้อมบ้างเพื่อให้นกได้คุ้นชินก่อนจะลงทำการแข่งขันค่ะ ทางด้านนายมะซานาลีเจเวสะนิ นายสนามบอกว่าวันนี้ค่ะก็เป็นการเป็นการจัดซ้อมค่ะนกในชุมชนตลาดเก่าก็จะมีประชาชนชาวชวาวงศ์ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกนำนกมาร่วมฝึกซ้อมมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย นกค่ะ หลังจากนี้ก็จะหมุนเวียนไปแข่งยังสนามต่างๆ ก่อนที่จะมีการแข่งขันในเดือนมีนาคมที่จะมาถึงนี้ สำหรับงานมหกรรมการแข่งขันนกเขาชวาเสียง เทศบาลนครยะลาก็กำหนดขึ้นในวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามสวนขวัญเมืองเทศบาลนครยะลา ภายใต้มาตรการแซนด์บ็อกซ์ป้องกันโควิด สิบเก้า เนื่องจากไม่สามารถที่จัดการแข่งขันนกเขาชวาเสียงอาเซียนได้ เพราะประเทศมาเลเซียและก็สิงคโปร์อินโดนีเซียค่ะ ไม่สามารถที่จะเดินทางข้ามประเทศได้ รวมไปถึงนะคะ ได้จำกัดจำนวนนกเพียง หนึ่งพัน ตัวเท่านั้น ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะติดตามค่ะ หรือว่าสอบถามได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สอง สาม หก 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 ค่ะ